เราจะมีวิธีการ ดาวน์โหลด คลิปวิดีโอที่อยู่ใน YouTube เราสามารถที่จะดาวน์โหลด วิดีโอที่เราดูในมือถือของเราเนี่ยดูในแอป YouTube เราเนี่ยดูแบบออฟไลน์ไม่ต้องเปลืองอินเทอร์เน็ตง่ายๆในมือถือครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็สามารถทำใน คอมพิวเตอร์ของเราได้ด้วยครับที่จะมาแนะนำวิธีการ ดาวน์โหลดคลิปวิดีโอใน YouTube ง่ายๆในมือถือของเราครับ ไปดูครับ การดาวน์โหลด คลิปวิดีโอใน YouTube เราเปิด YouTube ของเราขึ้นมา เปิดแอป YouTube ขึ้นมาแล้วเนี่ย ถ้าเราจะเอา วิดีโอที่เราต้องการดาวน์โหลด สมมุติว่าเราจะเอา วิดีโอนี้ ก็จะเห็นเป็นรูป จุด3จุดตรงนี้ครับ ด้านขวาล่าง เราก็กดขึ้นมา พอกดขึ้นมาแล้วเนี่ย จะมีหัวข้อ ดาวน์โหลดวิดีโอตัวนี้ครับ เราก็กดดาวน์โหลด เขาก็กำลังดาวน์โหลดอยู่ แล้วก็อีกกรณีหนึ่ง ถ้าเราอยากจะรู้เนื้อหาในคลิปวิดีโอนั้น แล้วเราอยากจะดาวน์โหลด เราก็คลิกเข้าไปในเนื้อหานั้นก่อน คลิกเข้าไป
กูสมัยกูบวชพระตอนอายุ24ชื่อ
พอคลิกเข้ามาแล้วเนี่ย ดูหัวข้อด้านล่างนี่ครับ ที่เขียนว่าดาวน์โหลดตรงนี้ เราก็กดดาวน์โหลด เขาก็กำลังดาวน์โหลด หลังจากที่ดาวน์โหลดไปแล้วเนี่ย เราอยากจะรู้ว่า คลิปวิดีโอที่เราดาวน์โหลดไปอยู่ตรงไหนนะครับ เรามาดูตรงนี้ฮะ ด้านล่างซ้าย ด้านล่างขวาที่เขียนว่าคุณ แล้วก็กดขึ้นมา แล้วเราเลื่อนขึ้นไป แล้วมีหัวข้อการดาวน์โหลดตรงนี้ครับ กดเข้าไป ก็จะเห็นวิดีโอรายการวิดีโอที่เราดาวน์โหลดอยู่ ตรงนี้ นี่คือวิดีโอที่เราดาวน์โหลด ทีนี้เวลาเราต้องการจะลบ วิดีโอที่เราดาวน์โหลดไว้แล้วเนี่ย เราก็กดไปที่เดิมก็คือ ตรงหัวข้อตรงนี้โปรไฟล์เดิมคุณตรงนี้ แล้วก็กด พอกดขึ้นมาแล้วเนี่ย ก็จะเห็นวิดีโอที่เราดาวน์โหลดไว้ เราก็กดไปที่จุด3จุด แล้วเขาก็จะบอกว่านำออกจากการดาวน์โหลดตัวนี้ครับ กดออก ลบวิดีโอจากการดาวน์โหลดแล้ว นี่ก็คือวิธีการดาวน์โหลดใน มือถือครับ ทีนี้เราจะมาดูวิธีการดาวน์โหลด คลิปวิดีโอของ YouTube ใน คอมพิวเตอร์ของเรา เราเก็บไว้ดูในภายหลัง กรณีเป็นลักษณะแบบออฟไลน์ โดยที่เราไม่ต้องเปลืองอินเทอร์เน็ตของเรานะครับ วิธีการก็คือเราเปิดแอป YouTube ขึ้นมาแล้วเนี่ย เราเลือกวิดีโอที่เราต้องการจะดาวน์โหลดนะครับ สมมุติว่าเราจะใช้วิดีโอนี้ เราก็ กดเข้าไปที่จุด3จุดไข่ปลาตรงนี้ครับ กดขึ้นมา พอกดขึ้นมาแล้วก็จะเห็นเป็น pop-up ขึ้นมา ก็จะเขียนว่าดาวน์โหลด เราก็กดดาวน์โหลดครับ กดดาวน์โหลดเขาจะขึ้น pop-up ตัวนี้ขึ้นมาเนี่ย ตรงเนี้ยคุณภาพการดาวน์โหลดของวิดีโอเนี่ย ทั้งในมือถือและในคอมพิวเตอร์เนี่ยจะเหมือนกัน วิดีโอเนี่ย ความจุกับความละเอียดของวิดีโอก็จะขึ้นมา ตรงนี้เป็นมาตรฐาน ถ้าเป็นพรีเมียมตรงนี้เนี่ยความละเอียดของวิดีโอจะสูงขึ้น พรีเมียมก็หมายความว่าเราต้องเสียค่าใช้จ่ายในการดู นี่เราจะเอาตัววิดีโอที่เป็นค่ามาตรฐาน ตัวนี้เราก็กดไปตรงนี้ แล้วเราก็มาดูตรงนี้ครับ จดจำการตั้งค่าของฉันเป็นเวลา 30 วัน อย่างนี้ ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็กดดาวน์โหลด แล้วเขาก็กำลังดาวน์โหลดอยู่นะครับ และอีกกรณีหนึ่งนะครับ สมมุติว่าเราไม่รู้เนื้อหานั้น ในวิดีโอนั้น แล้วเราอยากจะรู้เนื้อหาก่อนว่ามันเป็นเนื้อหาแบบไหน เราก็คลิกเข้าไปในวิดีโอนั้นเลยครับ แล้วเราก็จะเห็นตัว ด้านล่างนี้ครับ เป็น pop-up ข้างด้านล่างเราก็กดดาวน์โหลด ถ้าไม่มีตัวนี้เรากดไปที่จุด3จุด แต่ถ้ามีเราก็กดดาวน์โหลดตัวนี้ เขาจะขึ้น pop-up มาเหมือนเดิม คุณภาพการดาวน์โหลดเหมือนเดิม แล้วก็กด แล้วก็ดาวน์โหลดเหมือนเดิม ทีนี้หลังจากที่เราดาวน์โหลดแล้วเนี่ย เราอยากจะรู้ว่าวิดีโอที่เราดาวน์โหลดเนี่ย ไปอยู่ตรงไหนนะครับ เราไปที่ขีด3ขีดด้านซ้ายมือนี่ครับ แล้วไปดูที่การดาวน์โหลดตัวนี้ ก็จะเห็น รายการวิดีโอที่เราดาวน์โหลดไว้ ถ้ากรณีที่เราจะ ลบ วิดีโอที่เราดาวน์โหลดไว้ เราก็ไปที่ขีด3ขีด ด้านซ้ายบนเหมือนกัน แล้วกดไปที่การดาวน์โหลด แล้วเราก็ไปคลิกตรงจุด3จุดตรงนี้ แล้วก็นำออกจากการดาวน์โหลดตัวนี้นะครับ คลิกตรงจุด3จุดแล้วก็นำออกแบบนี้ นี่คือวิธีการดาวน์โหลดในคอมพิวเตอร์ ในมือถือก็เหมือนกัน เราไม่สามารถนำวิดีโอที่เราดาวน์โหลดไว้ในแอป YouTube เนี่ยไปใช้ได้นะครับ เราสามารถเก็บไว้ดูได้เท่านั้นนะครับ